โอเค พบกับผม part ที่สามแล้วนะฮะ เอาละ อ่า ดูเฟรดดี้เราดิ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเฟรดดี้ มันดูแบบ อ่า ดูเก่าขึ้นมากเลย ในการเรียกเฟรดดี้ก็คือกดตัวตัว Q นี่ก็จะวิ่งมาหาเราแบบนี้ เฮ้ย ทำไมตอนเฟรดดี้วิ่ง มาหาเราเธอมันน่ากลัวอย่างวะ โอ้โห บอกเลยถ้าโดนเฟรดดี้อัดนี่คือเละ เละจริงจัง โอเค เห็นมีคนเม้นบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ใช่ จริงด้วย โอ้โห ผมรู้สึกว่าผมนี่เอ่อ มีอะไรบางอย่างที่เข้าใจผิดไปเยอะมากเลย ว่าไง เราเป็นมิตรกันนี่นะ อืม รู้เลย คือเราได้เอ่อบัตร security มาใช่ไหม เฮ้ย เปิดได้แล้ว สวยเลย ตอนนี้ชิกะไม่อยู่ใช่ไหม ใช่ครับผม ชิกะล่าสุดคืออยู่ที่เอ่อ เอ่อ อะไรนะที่สนามที่เลี้ยงเด็กอะ มันทำไมมีลิฟต์สองอัน ไป ไปลิฟต์ไหนดี เอ่อ ขวาร้ายซ้ายดี ไป ไปซ้ายกัน
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter.
โอเค
Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap.
เช็คนาฬิกา
It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
ว้าว บรรยากาศ มีเสียงเพลงให้ฟังด้วยเว้ย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โหลด map โหลด map โหลดฉากอยู่ อุ้ย มหัศจรรย์อีกแล้ว
Hi, please take this map. Take a map.
ตกใจ โห อะไรเนี่ย โอเค
Thank you. Please enjoy.
ครับผม
Free map.
โอเค ได้บัตรฟรี เฮ้ย โอเค ได้ว่าหุ่นที่นอกเหนือจากตัวนี้คือห้ามเข้าใกล้ เดี๋ยวพี่เคพี่ชิกะผมมาจะไม่ดีเอานะต่อเรา โอ้ ดูสถานที่แห่งนี้สิ โอ้ my god มันเดี๋ยวว่าสวยงามมากเลย เอ่อ ผมว่านะ เราไปชั้นหนึ่งก่อนดีกว่า อ่าฮะ ไป ชั้นหนึ่งลง อ้อ บันไดดิ เฮ้ยทำไมตรงบันไดนี่มันมืดจังเลย ไปตายสิ เฮ้ย มีที่รีชาร์จไฟฉายด้วย สวยเลย อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะว่าแบตไฟฉายเราจะหมดต่อไป สวยงามครับ อ่าดูใหม่ก่อน อ่า อยู่ที่เคาน์เตอร์ security เออไม่ใช่ชั้นหนึ่ง หาท่อ ท่อมันจะอยู่ไหนวะ นั่นแหละประเด็น โอ้โหรู้สึกอยากได้ความใหม่มากรู้สึกอะไรกระตุกไปหมดเลย จะรู้ไหมว่าท่อมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยผมเห็นจุด save แต่ไอหุ่นพวกนี้นี่สิ วิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งเฮ้ยเฮ้ย มาไม่ได้ มาไม่ได้ เกรเกอรี่เรียกผมทำไมหรอ โหเฉย แต่ผมจะไปต่อไม่ได้ ผมจะไปต่อก็เมื่อผมขอ save ก่อน save ก่อนแป๊บนึงเข้าใจไหม โอเค ขอพัชช้าผู้ชายด้วย โอเคพร้อมลุย ไป let's go อ่าต้องได้เข้ามาที่ท่อจริงด้วยเว้ย โอเค ยู ทำไมท่อมันน่ากลัวจังวะ มีอะไรโผล่มาจะทำไงนะ ถามจริง มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า บรรยากาศในท่อนี้มันเหมาะมากเลยนะ จะบอกให้ เสียงอะไรอ่ะเสียงดนตรี น่ารักน่ารัก อ่ะ นี่ไง อะไรครับพี่หวัดดี What the What the fuck What the fuck What the fuck โอเค โอเค มา พร้อมวิ่งครับ เย้นี่ไง วู้ฮู้ ไป ตัวอะไรก็ไม่รู้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค เฮ้ยเข้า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  โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสไลด์สไลด์สไลด์ วิ่งอ่ะ เซอร์ไพรส์ ไม่ตามมาแล้วใช่ไหมไม่ตามมาแล้วใช่ไหมไม่รู้แต่ตอนนี้ขอ save ก่อน เฮ้ย มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำอ่าฉี่ที่หนึ่ง ไม่ได้ฉี่มาตั้งห้าชั่วโมง โอเค เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอยู่ ว้าว อะไร เสียงอะไรอ่ะ ใครเห็นเหรอ ชิกะ มาได้ยังไงเนี่ย โอ้ ต้องได้วิ่งจูว่ะ ผมว่าต้องได้วิ่งจูว่ะ ไม่ไม่ยังไม่เห็นไม่เห็นก็เฮียแล้ว วู้เดวิช เดวิช เดวิชวิ่ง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 โยกเขาเรียกว่าวิ่งโยกวิ่งโยกวิ่งโยกสับบอก ไม่เห็นหรอดิอ่าแล้วทางเขาอยู่ไหนวะ แล้วเขาอยู่นี่ ขอรางวัลพี่เจขอรางวัลอุ้ยโอ้ ประเด็นคือผมจะหลบไงวะ เย้ยมันติดเก้าอี้ มันติดเก้าอี้เอ้าไม่เห็นเฉย เอ้า เอ้าที่หลบชั้นดีอะไรดีวะ โอ้โหขอแค่เราอยู่ในมุมฮะ ชิกะก็จับเราไม่ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วอยู่ๆผมก็ได้วิ่งมา โอเคมันมีทางไปต่อ ไม่เฮ้ยขอเปิดกระเป๋าก่อนนะ ขอเปิดกระเป๋าก่อน โอเค ลองต้องไปต่อ เอาละขอดูก่อนนะ อ่าด้านหน้าเราอยู่ตรงนี้หันไปเดี๋ยวลงอ่ะ อย่างยาวอ่ะต้องไปยาวไปยาวๆ บอกเลยว่าไปยาวๆ โอเค ผมว่าต้องได้ไปเชิญกับด้านล่างว่ะ ใช่ไหม บอกทีสิมีจุดเซฟตรงนี้ไหม นี่ไงสิ่งที่ต้องการ รักเลยผมนี่กดรักให้เลย โอเค แล้วก็ recharge ไปใช้ใหม่ แบตต้องเต็มตลอดเวลา โอเคมีปุ่มให้กดอ๋อมันกดไม่ได้ ออเดอร์สั่งออเดอร์สั่งทำไมอะ หิวข้าวไอ้หนุ่มมันกดได้อะกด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  เฮ้ย บัตร security
Freddy, are you there?
ได้บัตร security
Trapped! Chica found me and there's only one security door.
Unfortunate.
เอ้าล็อก
But I have good news. It looks like you can access the Fazbear Online Pizza Delivery System through that console.
โอเค ต้อง ใจเย็น
What? How is that supposed to help?
Chica loves pizza.
โอเคต้องสั่งออเดอร์ ล่อล่อไป
Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System.
ไปเลยชิ กะ
Congratulations, you have qualified for a free Supreme upgrade.
เธอชอบ พิซซ่าใช่ไหม
Additional charges may apply.
เออไปไป
Let's get started. You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots.
เอ้า คุม
Follow the instructions on the left side of your screen to force the bot
คุมได้ด้วย นี่กูกูต้องมาทำพิซซ่าแล้วเนี่ย
requiring pizza.
โอเคทำไง
Yeah, delicious dough.
อ่ะ แอชชีตอ่ะ
That's great to hear. Now, let's get started.
มีเวลาจำกัดด้วย
Would you like to take a short survey about your error?
แล้วไง ต่อ
This pizza does not live up to your
ผมว่าผมจะเจอชิกะจำในไม่ช้านี้แน่นอน ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง
error. This pizza does not live up to your strict standards.
ปิดตา ไว้เลย ปิดตาไว้เลยครับ
Let's toss it in the bin and
Delicious dough. This dough needs some
ผมนี้ปล่อยแล้ว
start again.
ใช่เหรอวะ
It is now time for some cheese. Yum.
เอาละอ๋อ โอเค วันนี้ให้อ่านอยู่ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่ชีส เออ โอเค น่าจะผ่านได้สลุย
Let's get some delicious meat.
เอาละ ใส่เนื้ออ่ะฮะ ต่อไปก็ใส่เนื้อ อันนี้ไม่ใช่เนื้อ not meat เนื้อมันอยู่ตรงนี้ นี่ไง อือฮึ
Now it is time for the not meat stuff.
ฮะ ไอ้ซับชิกะมันอันนั้นน่ะ มัน มันบังซับ มันตีกัน โอเค น่าจะได้ เอ้ย เปิดไม่ได้วะ ผมว่าต้องตอนเวลาที่เรา เราต้องได้มาห้องนี้ชัวร์ ได้พิซซ่าแล้ว ได้พิซซ่าแล้ว
Delicious. To ensure a safe and timely delivery, our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza to your own home or residence.
โอเค
Additional mileage charges may apply.
พิซซ่าใช่ครับ สนใจเปล่า เฮ้ย โอ้ น่ากลัวชี้ เชี่ย
Your pizza has been delivered. How would you rate your service? Pick two that apply.
โอ้ my god ขอ save ใหม่ ขอ save ใหม่หน่อยในเมื่อผ่านแล้วขอ save ใหม่ก่อน แค่เอาพิซซ่ามาให้ ทำไมต้องทำร้ายแบบนั้นด้วย ชิก้า เธอมันน่ารัก แล้วเธอไม่ก็โคตรน่ากลัว โอเค เดี๋ยว ขอส่องดูด้านล่างก่อน ตอนด้านล่างผมจำได้ว่าทำพิซซ่า ตอนนี้หายไปไหนเลยไม่รู้ เออ หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเค ยังไงเราก็ต้องได้ลงไป ไฮยา ฮัลโหล ประตูเปิดบ่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ เวนกงทางนี้ก็เข้าไม่ได้อีก เวนกง อ่า ไหนๆก็ขอเดินมาตรงนี้แล้ว โอเค โอเค ใจเย็นครับ ตรงนี้มาได้ฮะ ตรง ตรงที่ร้านพิซซ่าเปิดได้ ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอเค เหมือนต้องได้มาตรงร้านพิซซ่าจริงๆแหละ เอาไร ทำพิซซ่าใหม่ไหม <laughs> อ่า เสียงอะไรอะ <gasps> What you doing man? อะไรอ่ะ คือกินพิซซ่าเหรอ หรือกินขยะ นั่นมันขยะไม่ใช่เหรอ แล้วผมควรทำอะไรดี ดูแน่ๆคือผมอยาก เอ่อ อยากเปิดกระเป๋า จะเห็นผมไหมวะ กระเป๋าอยู่ด้านหน้าเอง เปิดได้ เปิดได้ ชิกาไม่เห็น เฮ้ย หรือว่าทางออกตรงนี้ วู้
I found the loading dock, but there's nothing here. There are some big garage doors, but
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยอยู่โอเคท่านผู้ชม เอ่อ เราจะพาประตูทางออกกัน ออกไปเลย ออกไปได้ ออกไปได้ออกไปได้มันออกไปได้
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Those are the loading dock controls.
ทางนี้หรอ
Something is not right.
ไม่ได้
Someone must have changed the permissions.
ไม่ได
You are going to need a much higher security level to get out that way.
้
Come back to me right away.
เอ้า คัมแบ็กไปไหนนี่ แล้วมันมาอยู่ตรงหน้ากูได้อย่างไร ถามจริง มึงแดกขยะอยู่ไม่ใช่หรอ เว้ยเลย น่ากลัว อ๋อรู้สึกว่าต้องได้เดินตาม นี่มีกระเป๋าตรงนี้ เปิดก่อนแล้วกันนะ เสียงด้านหน้าเราไม่ใช่หรอ เพื่อนมีที่รีชาร์จไฟฉายไหม มันจะหมดแล้วอ่ะเพื่อน โอเคเสียงชิกะอยู่ด้านหลังเรา ไอ้ ทางซับซ้อนซับซ้อนจังวะ อะไร เอ่อ ทางนี้เหรอ ใช่ไหม ผมว่าใช่แหละ การเดินมั่วของผมมันถูกต้องตลอดอยู่แล้ว โอ้ย ทำไมเสียงใกล้ยังวะ แบตก็จะหมด สีส้มแล้วเนี่ย มีกล่อง ไหนก็เปิดเลย อีได้โปสเตอร์เก่า ลูกกระต่าย โอเค โอเคครับรู้สึกว่าต้องได้ผ่านตรงพวกหุ่นเยอะๆเนี่ย เพราะพวกนี้มันไม่ทำอะไรเราเว้ย มันไม่ใช่ตัวถือไฟฉาย เหมือนกันเหมือนกัน อย่าอย่า no no ทางตัน
I am just trying to help.
no ไม่ต้องมาช่วยผม
Our friendly security staff can help.
หุ้ย ไม่เห็นไม่เห็น เนียนอยู่เนียนอยู่
Family
โอเค ผมว่าไม่มีหุ่นไหนที่ดีเท่าตัว <laughs> สีสีส้มละ โอเค ออกไป มันอยู่หน้าคุณเลยไม่ใช่เหรอ ไม่เลย
Who wants candy?
โอ๊ย โอ๊ย เห็นได้ไง ไปแล้วใช่ไหม ไปก็เฮียแล้วว้าววิ่ง วิ่งเกกุลี่วิ่ง
Who wants candy?
โอ้ยโอ้ย
Where are you?
ไม่บอก โอ้ยได้กลับมาที่เดิม เอ้า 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 บายดาว
This area is off limits.
อุ้ย รอดได้ไงวะ เฮ้ย กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอเค เออเออ ไป โอเค ตรงนี้จะห่างเยอะพอสมควรอยู่ สบายใจได้ระดับหนึ่ง ประเด็นคือไอ้หุ่นนี่เข้าใกล้ไม่ได้ ให้ตายเดี๋ยวให้ทางออกอยู่ทางนู้น Fuck no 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 way no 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 ไม่อย่าทำผม ไม่ ประตูก็เปิดไม่ได้อีก oh no no ไม่ ดูแน่ๆคือมันต้องมาทางนี้แหละถูกแล้ว ดูพวกหุ่นนี้สิ
Employees only.
ไม่ชิกากำลังมา
Our friendly security staff can help. Where are you?
No!
Are you lost?
No! No! Please! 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 แจ้งเตือนเยอะเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ยฮะ เฮ้อ มึงไม่ต้องจำกูหรอก ไม่เห็นเขาเครื่องซักผ้าได้ไหม เออ No Chica please no way no โอ้ทางตัดอีกกู แล้วก็มาอย่างนี้ได้สบายใจมา แต่ว่าต่อจากนี้แหละเราจะเอายังไงวะ ดูกล้องก่อน อ๋อนี่ไงทาง อ๋อโอเคโอเค อุ้ยมีหมุนด้วยโอ้โหหมุนสามร้อยหกสิบองศาเช็คโคตรโหดเลย มาวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว ทางไหนวะ เฮ้ย หลบก่อนเลยกู ทางนี้เหรอ เฮ้ย
Take a map. Take a map. Take a map.
Out of my way! Gotcha!
โอ้ เจ๊ใคร เอ้า เจ๊เจอเราเฉย ภารกิจใหม่มาแล้วฮะ
Where am I?
Return to Freddy
Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there?
เฟรดดี้อยู่ไหนอะ
Trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
เดี๋ยวดิ What อะไรวะ อยากโดนจำอ่ะ เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะ เอ่อสาว สาวรปภคนนี้กับ ตุ๊กตากระต่ายนี้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่อย่า
Where am I?
อย่าสปอยผมนะ
Look at all this.
ไหนๆก็ไม่มีแล้ว ขอดูใหม่แล้วกันนะ ฉากจำ นานๆที่จะเห็น แหม นะฮะ มีโบกมือด้วย เออ น่ารักจัง มาจำให้ชื่นใจสักทีหนึ่ง อืม โอเค โอเค โอเค
I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time.
ตรงนี้ละ ตรงนี้ละ
So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
เพิ่งเห็น ว่ามี กล้องรปภอยู่หน้า เอ้า แล้วกลายเป็นตุ๊กตาเฉย บอกสิว่าเป็นคนเดียวกัน บอกสิ โอเค โอเค ต้องเปิดกล่องใช่ไหม ไขควง โอ้ ได้แล้ว หมุน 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 สวย เข้า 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 ไป โอเค ต้องหาเฟรดดี้ เรียกเฟรดดี้ เรียกไม่ได้ เรียกเฟรดดี้ไม่ได้ เฮ้ย คือเดินตามเรามาเลยเว้ย เฟรดดี้อยู่ไหนวะ เดินตามมาจริงเหรอ ไม่ไม่ได้เดินตาม เดินไปนู่นละ โอเค จังหวะนี้ต้องหาเฟรดดี้เฟรดดี้อยู่ไหนวะ เรียกเฟรดดี้ไม่ได้อ่าเฟรดดี้ฮัลโหล อยู่ในนี้เปล่า หาเฟรดดี้ยังไงวะเนี่ย แต่รู้แน่ๆขอ save ก่อน วิ่งไปรีบเลย
Gregory.
เอ้ยใช่ละ
Freddy, help!
เฟรดดี้
The Rabbit Lady's found me!
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor. I piled up some boxes so you could hop over the construction fence and find me. Something is jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
เอ่
I can hear you. I'm on my way.
อ เสียงเฟรดดี้แปลกๆไปนะ กดลิฟต์ดิเฮ้ย กดลิฟต์ กดลิฟต์กดลิฟต์ แม่งเฮ้ย กดลิฟต์ไม่ทันเกือบกดลิฟต์ไม่ทัน โดนหนีไปดิ โอ้ หายไปเถอะนะ หายไปเถอะ ไป Welcome Welcome again โอเค no mission นี่ บล็อกอะไรแล้วทำไมเวลาเปิด mission ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย เฮ้ย ถามจริง พี่ตายตามเรามาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย โอเค เห็นจุด save ตรงนี้ครับก็เลยมา ไป save ไป โอเคเรากำลังเข้าสู่ทางใหม่ ว้าว ทางนี้หรอ บอกทีนี้ว่าใช่ใช่แล้วแหละ ว่าไงทางนี้ ดูแบตดิไม่ไม่พร้อมเลยแบตไม่พร้อมเลย มีที่ชาร์จแบตไหมแถวนี้ ไม่มีเหรอ ถามจริงแล้วมันมีด้านซ้าย แล้วมันทำไมมีทางนี้อีกเนี่ยโอ้ my god โอ้นี่ไงที่ชาร์จโทรโทรศัพท์อะไรไฟฉาย ผู้ชมเอาละผมพักเล่นเท่านี้กันแล้วกัน part หน้าค่อยมาตะลุยแล้วกันนะ ผมผมเดาว่ารปภคนนั้นเป็นกระต่ายเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ อันนี้อย่าเพิ่ง spoil ผมนะ เดี๋ยวผมอยากรู้ตอนจบด้วยตัวเองโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย